สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พระท่านนายเอลฮาม อาลีเยฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน กรุงบากู ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดี และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอาเซอร์ไบจาน มีความสงบร่มเย็นและความก้าวหน้ารุ่งเรือง ประเทศไทยและสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน มีสัมพันธไมตรีที่เจริญงอกงามขึ้นอย่างรวดเร็วในกิจการหลากหลายด้าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการสร้างเสริมและขยายความร่วมมือระหว่างกัน อันได้แก่ด้านการค้า การท่องเที่ยว การศึกษาและพลังงานสะอาด อันจะก่อเกิดประโยชน์สุขเป็นอเนกประการ แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำพยาบาลดีเด่นผู้ได้รับรางวัลศรีสังวาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลดังนี้ พยาบาลดีเด่นผู้ได้รับรางวัลศรีสังวาล ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นางธีรพรสถิระอังกูล ผู้เชี่ยวชาญด้านกำลังคนทางการพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาล ประเภทรางวัลสาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย รองศาสตราจารย์ดารุณีรุจกรการ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาล ประเภทรางวัลสาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย นางประหยัดพึ่งทิม ข้าราชการเกษียณกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาล ประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในสถานบริการ นางพันนิพานวลอนันต์ อาจารย์พยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาล ประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในชุมชน พยาบาลดีเด่นผู้ได้รับรางวัลศรีสังวาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสิริมาลีละวงศ์ อุปนายกสภาการพยาบาลคนที่สอง สภาการพยาบาล เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาล ประเภทรางวัลสาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย นางกนกพรแจ่มสมบูรณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาล ประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในสถานบริการ นางเพ็ญพิษนุกุลสวัสดิ์อาจารย์พยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นบุรีรัมย์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาล ประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในชุมชน ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการรางวัลศรีสังวาลและผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการสรรหาและคัดเลือกพยาบาลดีเด่น ผู้สมควรได้รับรางวัลดังกล่าว ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่ผู้แทนองค์กรดีเด่นจำนวน สิบเก้า รางวัล นักวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ดีเด่นจำนวน สิบเอ็ด รางวัล นักวิทยุกระจายเสียงและสื่อออนไลน์ดีเด่นจำนวน เก้า รางวัล และมอบโล่เกียรติยศแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองจำนวน สิบสี่ รางวัล รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสาม รางวัล ณ ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนที่สนับสนุนให้บุคคลในวงการสื่อสารมวลชนผลิตผลงานที่มีคุณภาพเกิดประโยชน์ทั้งด้านการศึกษาการปกครองสิ่งแวดล้อมและความบันเทิงตลอดจนบุคคลดีเด่นด้านวิทยุและโทรทัศน์ที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ดีเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมและส่งเสริมการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ